เที่ยวสี่ดรุณีประเทศจีน อุทยานซวงเฉียวโกวและฉางเผิงโกว สวยแบบยอยักษ์ล้านตัวในทริปนี้เราก็ยังแวะหลวงพ่อโตเล่อซาน
แถม
พระแกะสลักบนหน้าผาภูเขาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไปภูเขางอไบหนึ่งในสี่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศจีน และยังไปดูหมีแพนด้าสุดอันน่ารักอีกด้วย ทริปนี้นะ เราก็จะไปทั้งหมด แปด วัน เจ็ด คืน จะเป็นยังไงไปดูกัน ครั้งนี้เราก็ได้เลือกมากับบริษัททัวร์ Panda Holiday เที่ยวระดับพรีเมียม ทัวร์บริษัทนี้นะ จะเน้นแบบเที่ยวสบายๆ ไม่เร่งรีบ ค่อยๆ ชมกันไปทีละสถานที่ ไม่ลงร้าน ไม่ขาย option เสริมหน้างาน อาหารครบ โรงแรมเยี่ยม ไม่มีค่าใช้จ่ายแฝง พูดง่ายๆ จ่ายครั้งเดียวรวมทุกอย่างครบ จบที่ราคาเดียว โอเค ทริปนี้นะ เราก็เริ่มบินกันช่วงกลางวัน บินตรงลงไปที่เฉินตูกันก่อนเลย พอถึงปั๊บ เราก็เดินทางไปทานอาหารเย็น เข้าโรงแรมพักผ่อนก่อนเลย แล้ววันต่อมานะ เราก็ออกเดินทางไปที่เมืองเล่อซาน เพื่อไปดูหลวงพ่อโตเล่อซาน พระแกะสลักบนหน้าผาภูเขาที่ใหญ่ที่สุดในโลก บอกตรงๆเลยนะทุกคน พอเห็นจริงๆด้วยตาเปล่าเนี่ย บอกเลยว่ายิ่งใหญ่มาก ศักดิ์สิทธิ์ยืนตะลึงไปหลายวิเลยทุกคน พอเสร็จนะ เราก็ไปทานข้าว และมุ่งหน้าไปสู่เมืองง้อไบซึ่งที่นี่นะก็มีวัดศักดิ์สิทธิ์มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดเป้ากัวซื่อ ซึ่งไหนๆเราก็มาที่เชิงเขางอไบแล้ว ก็มาไหว้เสริมบุญบารมีกันที่นี่สักหน่อย พอมาอีกวันนะ เราก็ขึ้นภูเขางอไบกันเลย ที่นี่นะเราต้องนั่งรถเหมาสักพักไปที่ที่หนึ่ง เพื่อเราเนี่ยจะเปลี่ยนขึ้นกระเช้า เหินฟ้าทะลุไปที่ยอดเขาซึ่งที่นี่นะจะสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ
สูง
สามพัน เมตรเลยทุกคน และนี่ก็คือบรรยากาศบนยอดเขาสูงแห่งนี้ ซึ่งที่นี่หากอากาศดีเป็นใจ เราเนี่ยก็จะเห็นฟ้าเปิด เห็นทะเลหมอกบอกเลยว่าสวยสุดยอดถัดมาเนี่ยเราก็มุ่งหน้าตรงไปสู่เฉินตู
วัน
ไปเที่ยวเมืองที่เจริญอันดับต้นๆของประเทศจีน ขอบอกเลยว่าที่นี่นะมีความทันสมัย คนเยอะ ตึกราก็ดูดีไปหมด ไหนๆมาเสฉวนแล้ว ไม่มาแวะเมืองนี้เนี่ยก็อะไรกันอยู่นะ เย็นเนี่ยเราก็ไปดูโชว์กันสักเล็กน้อย และเตรียมตัวเดินทางในวันต่อไป เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมุ่งสู่ไปที่สี่ดรุณี พอเราเนี่ยมาถึงที่นี่เราเนี่ยก็ลุยเที่ยวกันเลย ซึ่งเรานะก็จะไปที่อุทยานซวงเฉียวโกก่อน ที่นี่นะจะเป็นแนวแบบนั่งรถอุทยานไปจอดลงจุดตามที่ต่างๆ ที่มันเป็นไฮไลท์อะทุกคน เพื่อไปชมบรรยากาศและถ่ายรูปสวยๆลงโซเชียล ขอบอกเลยนะว่าสวยสุดยอด อลังการยิ่งใหญ่ บอกว่าอยู่ยุโรปเนี่ยก็เชื่อทุกคน
และอย่างนะก็มาช่วงตุลาบอกเลยว่าใบไม้เปลี่ยนสีตอนนี้เนี่ยสวยสดมาก ไม่ได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีสวยขนาดนี้มานานแล้ว
มาก ทะเลสาบนะก็สวยใส สะท้อนเห็นภูเขาด้านบนเลยทุกคน Amazing สุดๆ อากาศดี วิวก็เยี่ยม จะมีอะไรที่ดีไปกว่านี้ไหมเนี่ย แต่ถ้ามาที่นี่นะทุกคนต้องค่อยๆเดิน เพราะที่นี่นะสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สามพัน เมตร อากาศเนี่ยจะค่อนข้างบาง แต่ก็มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ขอแค่เดินช้าๆ ไม่ต้องรีบ ทุกอย่างก็จะโอเคเลย พอมาอีกวันนะ เราก็ไปเที่ยวอุทยานอีกแห่ง ชื่อว่าอุทยานเฉิงเผิงโก ตรงนี้นะก็จะเป็นวิวแบบแนวป่าไม้ เป็นสะพานไม้ติดพื้นดิน เดินทอดยาวไป บอกเลยว่าสวยไปอีกแบบ เดินไปคุยไปกินขนมไป บอกเลยว่าฟินสุดๆทริปนี้นะหลังจากเสร็จจากที่สี่ดรุณี
และ
เราก็ไปกันต่อที่เมืองตูจังเย่เพื่อไปดูศูนย์หมีแพนด้ากันทุกคนที่นี่นะเหมือนเป็นที่เตรียมตัวของเหล่าน้องหมี เพื่อพร้อมปล่อยไปที่ป่าไม้ธรรมชาติเราเนี่ยก็จะมาชมน้องหมีที่นี่กัน บอกเลยว่าน่ารักมากๆ แถมที่นี่นะมีหมีขาวดำไม่พอ ยังมีหมีแดงอีก น่ารักไม่แพ้กันเลย เขาบอกกันว่าวันเกิดของหมีแพนด้าเนี่ยจะมีของขวัญอยู่สามอย่างที่หมีแพนด้าอยากได้ หนึ่ง คือขอเค้กไม้ไผ่ สอง คือขอกินเนื้อสัตว์บ้าง และ สาม ขอถ่ายรูปแบบเป็นสีได้ไหม เพราะชีวิตฉันเนี่ยมีแต่สีขาวดำ ถ้าใครอยากไปเที่ยวจีนดีๆ แบบพรีเมียม ก็อย่าลืมนึกถึง Panda Holiday นะ นึกถึงจีนต้องนึกถึง Panda Holiday